มีอยู่ไหนก็ต้องขออยู่ด้วยเนาะอ้วนเนาะมีอยู่ไหนก็ต้องขออยู่ด้วยมีไปนั่งตรงไหนก็ต้องอยู่ด้วยนี่เลย นี่แหละอุ้ยอุ้ยนี่เลยนี่เลยมาจับนี่นี่เลย โอ้โห นี่เลยว้า ดูอ่อยท่าอ่อยอุ้ยอุ้ยทำไงดีอ่ะ อ่อยขนาดนี้เลยเหรอ อ่อยนานนี้เลยเหรอ ดูสิคะโอ้ยดูสิคะให้พี่เขาดูให้พี่เขาดูแหวกกลางเชียวค่ะ แหวกกลางเชียวค่ะ พุงหลาม กันเนี่ยก็ปรุงเนี่ยก็ปรุงอ่ะ ทำเป็นอ่อย อ่อยจริงๆอ่อยจริงๆอ่อยจริงๆเลยเนี่ยอ่อยจริงๆเลยเนี่ยคุณนายเนี่ย ไหนดูฟันหน่อยสิคะขอดูฟันหน่อยสิคะ ไอ้ยาฟันมา หมาน้อยของมิ ตกลงเป็นหมาเป็นแมวคะมีฮะมิชอบเรียกหนูเป็นหมา ตกลงเป็นหมาหรือเป็นแมวคะ มิจะให้หนูเป็นหมาหรือเป็นแมวกันเนี่ย เป็นอะไรก็ได้เนาะลูกเนาะ เป็นอะไรมีก็รักหมดนะเนาะ มีความจุก มีความจุก จุกที่จุดมีหอมหน่อย มันก็น่ารักนะหอมหน่อย ชื่นใจของมีมีจะออกไปข้างนอกนะลูก เนี่ยเอารถไปเช็คนิดนึง มีจะเอารถไปเช็คนิดนึงหนูอยู่บ้าน เทอาหารให้เรา อยู่กับน้อง อยู่กับน้องแล้วก็อยู่กับพี่โอยี่เนาะ ก็ มีเพิ่งกลับมาจากข้างนอก ก็จะมีเด็กงอนอยู่หนึ่งอัตรา ใครก็ไม่รู้เนี่ยใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ดูดูงอนเด็กงอน เด็กงอนนี่ เด็กงอนนี่หนึ่งอัตรา มาโอหน่อยมาแม่โอโอ๊ย งอนอะไรก็มีไปทำธุระมีเอารถไปเช็คสภาพ เข้าใจไหม มีเอารถไปเข้าศูนย์ไปตรวจเช็คสภาพอ่ะเพราะมันไปหลายชั่วโมงอ่ะห่างไม่ได้ไง เพราะมันต้องไปหลายชั่วโมงเพราะมันมีคิวอ่ะแมวไม่เข้าใจหรอกเนี่ย ก็ขอจับหน่อยก็เพิ่งกลับมาก็เข้าใจ มันจะงอนอะไรนักหนาดู ไม่เอาไม่เอาหันมาคุยกันไม่เอาหันมาคุยกันเร็วๆหันมาคุยกัน ไม่ทำอย่างนี้ หันมาคุยดีๆ หันมาคุยดีๆ จะไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้หันมาคุยดีๆหันมาคุยดีๆเร็ว จะนอนท่านี้เลยเหรอ งอนมีนอนท่านี้เลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ งั้นมีจับพุง หายงอนแล้วเนาะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังงอนอยู่ค่ะไม่ให้จับ ไม่ให้จับเลยขอจับหน่อยนิดนึงขอจับมือโอ้ย ขอจับมือข้างนี้ก็ได้นะขอจับมือ ขอจับมือข้างนี้ นิดนึงพี่ขอโทษก็มีไปรอคิวอยู่อ่ะก็มันเยอะ ก็มันมีหลายคิวไม่ใช่มีเฉพาะรถนี้รถเดียวเข้าใจไหม นี่มาขอนิดนึง นิดนึง จับ <laughs> จับดีกันมามีโอมาดีเหรอ ง้อก็ไม่คืนดีเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอมาโอ้โอ้ โอ้โอ้ ขอนิดนึงขอนิดนึงโอ้ขอจับคืนดีคืนดีโอ้โอ้ได้แล้วใช่ไหมขอจับคืนดีโอ้ ใครจะไม่รักหมูอ้วนก็อยากกลับมาเร็วๆใจจะขาดแต่เขาทำไม่เสร็จสักทีมันต้องรอคิวคิวนี้เป็นคิวสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องช้าอย่างเงี้ยแหละเข้าใจไหมอ่ะ ฮะ เข้าใจไหมอ่ะดูหน้าสิ มีได้คิวสุดท้ายอ่ะมันก็ตั้งเป็นอย่างเงี้ยแหละ ก็เพิ่งโทรเข้าไปวันนี้อ่ะมีไม่ได้โทรล่วงหน้า มีขอโทษ มีขอโทษเนาะ มีขอโทษเนาะ โอ้โหดีแล้วอุ้ยอุ้ย <laughs> เอาก็มีก็นึกว่าดีกันแล้วอ่ะ ยังไม่ดีอีกเหรอ ยังไม่หายงอนอีกเหรอเอาใหม่ ขอโอ้ยขอนิดนึงโอ้ย <laughs> มาโอ้ มาโอ้มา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 โอ้ มามาเร็วๆมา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 เร็วๆมา มีเอาหนมให้กินเอาปะล่ะฮะ มีเอาหนมให้กินเอาไหมโอ้ไม่เอา งอน